เศรษฐีหนุ่มกับเทพธิดาเปลือกหอย ณ ชายทะเลยามเที่ยงคืนอันห่างไกลแห่งหนึ่ง พื้นน้ำและพื้นฟ้าเป็นสีน้ำเงินเข้มตัดกับหาดทรายสีขาวสะอาด และที่นี่เองมีบางอย่างที่แฝงตัวอยู่ในทราย มันเป็นวัตถุขนาดเล็กที่ถูกคลื่นซัดมาบนฝั่งและกระจัดกระจายไปทั่วหาด วัตถุนี้จะเปล่งแสงสีทองออกมาจนดูราวกับจุดเล็กๆ สีทองอันงดงามที่เต่งแต้มไปทั่วหาด ชื่อของวัตถุนี้คือ เปลือกหอยจันทรา วัตถุที่มีค่ายิ่งกว่าทองคำที่หาได้ยากยิ่ง และเป็นที่ใฝ่ฝันของนักล่าสมบัติทั้งหลาย ใกล้ๆกันนั้นที่หน้าผาสูงริมหาดทราย ชายขอทานสองคนก้าวออกมาจากชายป่าด้านหลัง คนหนึ่งเป็นขอทานชราที่มีหนวดเคราพันกันยุ่งเหยิง อีกคนเป็นขอทานหนุ่มท่าทางคึกคะนอง ทั้งสองแต่งตัวด้วยผ้าคลุมแค่ผืนเดียว ที่เก่าและขาด เนื้อตัวมีรอยถลอกและแผลเล็กๆมากมาย ร่างกายผอมซูบซีดด้วยความหิวจนเห็นกระดูก หน้าตาหมองคล้ำเพราะอดนอน ในมือขวาของทั้งคู่มีถุงผ้าเก่าๆใบหนึ่ง ทั้งคู่เดินมายืนริมหน้าผาและมองลงไปด้านล่าง และเมื่อพวกเขาเห็นเศษเปลือกหอยจันทรากระจายไปทั่วหาด ก็ร้องอย่างดีใจ เพราะในที่สุดพวกเขาก็ได้พบสิ่งที่ต้องการแล้ว สิ่งที่สามารถช่วยให้หลุดพ้นจากความทุกข์ยาก และความจนที่กำลังเผชิญอยู่ได้
ในที่สุดข้าก็จะได้ไม่ต้องจนอีกต่อไปแล้ว
ขอทานหนุ่มร้องด้วยความดีใจ ทั้งสองรีบอ้อมไปหลังหน้าผา และวิ่งลงเนินไปหาดเบื้องล่าง และคุกเข่าลง ขวาดทรายที่มีเศษเปลือกหอยจันทรา เข้าไปในถุงให้ได้มากที่สุด พอเสร็จแล้วเขาก็นั่งลงเพื่อพักความเหนื่อยล้า ทันใดนั่นเองก็เกิดแสงเจิดจ้าไปทั่วหาดทราย แสงนั้นมีแหล่งกำเนิดจากกลางทะเล เป็นแสงสีทองเหลือบคล้ายไข่มุก ขอทานทั้งสองมองอย่างหวาดกลัวไปที่แสงนั้น แต่ก่อนที่จะได้ทำอะไร แสงนั้นก็อ่อนกำลังลง เป็นรัศมีจางๆ และปรากฏร่างหญิงสาว ร่างสูงเพรียว คนหนึ่งยืนอยู่กลางลำแสงนั้น เธอมีรูปร่างหน้าตางดงามเหมือนกับเทพธิดาบนสวรรค์ ผมของเธอยาวสลวย เป็นสีทอง เธออยู่ในชุดคลุมยาวที่ทอจากผ้าเลื่อมมุกบางๆ ตัวของเธอมีรัศมีสีรุ้งบางๆเปล่งออกมา
เจ้าทั้งสองต้องการเปลือกหอยจันทราไปทำไมหรอ
หญิงสาวเอ่ยถามขอทานด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน และเต็มไปด้วยความเมตตา
เจ้าเป็นใครอ่ะ
ขอทานหนุ่มถามหญิงสาวด้วยเสียงสั่นเครือ และไม่ตอบคำถามก่อนหน้า
ข้าคือเทพเจ้าประจำทะเลแห่งนี้
หญิงสาวตอบเรียบๆ
ท่าน ท่านมีอะไรกับพวกเราเหรอ
ท่าน ท่านมีอะไรกับพวกเราหรือ ขอทานชาราถามบ้าง ด้วยน้ำเสียงหวาดกลัว
หอยจันทราทั้งหมดในทะเลนี้เป็นลูกของข้า และเมื่อลูกของข้าตายจนเหลือแค่เปลือกหอย ข้าก็จะนำเปลือกหอยมาไว้บนหาดทราย กลายเป็นเปลือกหอยจันทราที่เจ้ากำลังเก็บใส่ถุงอยู่เมื่อครู่
เทพธิดาตอบ
และที่ข้านำเปลือกหอยลูกของข้ามาวางไว้บนหาดทราย ก็เพื่อพวกข้าจะได้มองพวกเขาอยู่ตลอดเวลาและแน่ใจว่าพวกเขาจะไม่ถูกอันตรายใดๆ
เกิดความเงียบระหว่างบทสนทนาของทั้งสอง เข้าใจละ ขอทานชราเอ่ยขึ้นมา ถ้าเช่นนั้น เราก็ควรจะคืนเปลือกหอยพวกนี้ให้กับท่าน
ไม่นะ
ขอทานหนุ่มร้องขึ้น
เราอุตส่าห์เดินทางมากันขนาดนี้แล้วนะ ข้าไม่ยอมคืนหรอก
พวกท่านไม่จำเป็นต้องคืนหรอก ข้ารู้ว่าเปลือกหอยของลูกข้าสามารถทำให้พวกท่านไม่สามารถต้องอยู่ในสภาพนี้ต่อไปได้ และข้ายินดีที่จะมอบให้ท่านด้วย
เทพธิดากล่าว มองดูเสื้อผ้าที่ทรุดโทรมของขอทานทั้งสอง
แต่พวกท่านต้องสัญญากับข้าอย่างหนึ่ง
สัญญาอะไรหรือ ขอทานชราถาม
พวกท่านสามารถเอาเปลือกหอยจันทราไปเป็นของท่านได้มากกว่าเท่าที่ท่านต้องการ แต่พวกท่านต้องเข้ามาที่นี่และออกจากที่นี่ด้วยถุงขนาดเท่าที่ท่านกำลังถืออยู่นี้ เพียงคนละใบเท่านั้น
เทพธิดาตอบ
พวกท่านยอมรับในสัญญาของข้าหรือไม่
ได้แน่นอน เรื่องแค่นี้เอง
ขอทานหนุ่มตอบด้วยความดีใจ ส่วนขอทานชราก็พยักหน้าเป็นเชิญตกลงเช่นกัน หลังจากสนทนาแล้ว ขอทานทั้งสองก็แยกย้ายกัน นำเปลือกหอยจันทราที่ได้มานั้นไปขายจนได้เงินเป็นจำนวนมาก จากนั้นทั้งสองก็เข้ามาที่ชายหาดนี้อีกหลายครั้ง มาคนเดียวบ้าง หรือมาทั้งสองคนบ้าง แต่ละครั้งก็จะนำเปลือกหอยจันทราออกไปเท่าที่ถุงใบเดียวที่พกไปจะนำกลับมาได้ เทพธิดาเห็นว่าขอทานทั้งสองไม่ผิดสัญญา ก็เลยปล่อยให้ทั้งสองทำเช่นนั้นอีกหลายหลายครั้ง จนขอทานทั้งสองกลายเป็นเศรษฐีจากการขายเปลือกหอย อยู่มาวันหนึ่ง เศรษฐีหนุ่มเกิดความโลภ จึงคิดหาวิธีที่จะนำเปลือกหอยจันทราออกมาให้ได้มากกว่าเดิม และเขาก็คิดแผนขึ้นมาได้แผนหนึ่ง จากนั้นเขาก็จ้างคนงานพร้อมเกวียนหนึ่งเล่ม เข้าไปที่บริเวณใกล้ชายหาดนั้น ส่วนตัวเขาเองจะเข้าไปที่ชายหาดพร้อมกับถุงใบเช่นเดิม แต่คราวนี้หลังจากที่เขาได้เปลือกหอยจันทราเต็มถุงแล้ว เขาก็กลับออกมาเทเปลือกหอยลงบนเกวียนที่รออยู่เขตชายหาด จากนั้นเขาก็เข้าไปเก็บเปลือกหอยใหม่ และนำออกมาเทใส่เกวียนเช่นเดิม เขาทำเช่นนี้จนได้เปลือกหอยเต็มเกวียน และเขาก็กลับบ้านไป นำเปลือกหอยไปขายซึ่งได้เงินมากกว่าวิธีเก่าหลายเท่าฝ่ายเทพธิดาเมื่อเห็นดังนั้นก็เกิดความโกรธและคับแค้นใจที่อดีตขอทานได้ขนเปลือกหอยออกไปมากเกินไป แต่ครั้นจะลงโทษก็ทำไม่ได้เพราะเศรษฐีหนุ่มไม่ได้ผิดสัญญาแต่อย่างใดเขาเข้าออกชายหาดนี้ด้วยถุงใบเดียวตามที่สัญญาแล้วแต่กระนั้นเทพธิดาก็ยังพยายามคิดหาทางลงโทษเศรษฐีหนุ่มให้ได้จนกระทั่งคืนถัดมา นางก็คิดอุบายบางอย่างขึ้นมาหลายวันถัดมาในยามพลบค่ำเศรษฐีหนุ่มและกองเกวียนของเขาได้มาที่ชายหาดเช่นเคยเขาสั่งให้คนงานและเกวียนรออยู่ที่นอกเขตชายหาด และตัวเขาเองจะเข้าไปเอาเปลือกหอยจันทราออกมาด้วยถุงใบเดียวเช่นที่ผ่านมาเศรษฐีหนุ่มเดินไปบนชายหาดสีขาวและในขณะที่เขากำลังคุกเข่าขวาดทรายและเศษเปลือกหอยใส่ถุงนั้นเขาก็ได้ยินเสียงน้ำในทะเลแตกกระจายและเสียงลมที่พัดแรงไปทั่วบริเวณเขาหันไปดูก็เห็นว่ากลางทะเลนั้นไม่สงบเหมือนดังเคยแล้วมันเหมือนมีพายุที่กำลังพัดอย่างบ้าคลั่งน้ำทะเลและคลื่นลูกใหญ่ซัดไปมาอย่างไร้ทิศทางแล้วทันใดนั้นเองก็มีบางสิ่งพุ่งจากใต้ผิวน้ำขึ้นมาด้วยความเร็วจนทำให้เกิดคลื่นน้ำกระแทกแตกกระจายไปทั่ว จากนั้นสิ่งนั้นก็เริ่มเปล่งแสงสีทองเหลือบเป็นประกายกล้าออกมาภายในแสงนั้นปรากฏร่างหญิงคนหนึ่งในชุดคลุมบางเบาซึ่งตนคุ้นตาเศรษฐีหนุ่ม อย่างมาก
นั่น นั่น นั่นใช่เทพธิดาหรือเปล่า
เขาตะโกนถามออกไป
ใช่
เทพธิดาตอบกลับมาแต่ไม่ใช่ด้วยน้ำเสียงที่เมตตาอย่างเคยเป็นเสียงดังกึกก้องที่เต็มไปด้วยอารมณ์โกรธ เศรษฐีหนุ่มถึงกับหน้าถอดสีเมื่อได้ยิน
ท่าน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 มีอะไรกับข้าหรือ
เศรษฐีหนุ่มกลัวจนลนลานเมื่อเทพธิดาเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้ๆสีหน้าของเธอดูดุร้ายและเยือกเย็น
ข้า ข้า ข้าไม่ได้ทำผิดสัญญานะ กับท่านเลยนะ ข้าก็ใช้ถุงแค่ใบเดียว แล้วไง
แน่ล่ะ เจ้าใช้ถุงใบเดียว
เทพธิดาพูดขึ้นบ้างด้วยน้ำเสียงดุดัน
แล้วลืมเรื่องเกวียนของเจ้าไปแล้วเหรอ คิดว่าเทพธิดาอย่างข้าไม่รู้เรื่องหรือไงเจ้ามนุษย์
ข้า ข้าผิดไปแล้ว ยกโทษให้ข้าด้วยนะ ข้าจะไม่ทำอีกแล้ว
เศรษฐีหนุ่มอ้อนวอน
เจ้ามันคนไร้ความซื่อสัตย์ เปลือกของลูกของข้าไม่ควรคู่กับเจ้าหรอก
เทพธิดาพูดด้วยน้ำเสียงเหยียดหยาม
จงอยู่เป็นเพื่อนของลูกๆของข้าไปตลอดกาลเถอะ
เมื่อเทพธิดาพูดจบ นางก็ชี้นิ้วมาที่เศรษฐีหนุ่ม เขาเบิกตาด้วยความหวาดกลัว เมื่อคลื่นลูกใหญ่ได้ซัดเข้าหาร่างของเขาด้วยเต็มแรง เมื่อคลื่นลดระดับลงไป ร่างของเศรษฐีก็ค่อยๆสลาย กลายเป็นส่วนหนึ่งของเม็ดทรายโดยรอบไป คงเหลือแต่เพียงเสื้อผ้า และถุงที่เขานำมาด้วยเท่านั้นเอง
ความไม่ซื่อสัตย์ของเจ้า สุดท้ายก็พามาให้เจ้าพบกับสิ่งนี้
เทพธิดากล่าวทิ้งท้าย ก่อนก้าวลงไปในทะเลที่มีคลื่นซัดสูง และเมื่อแสงรัศมีรอบตัวเธอจมไปในทะเลตามไปจนสิ้น ทะเลที่บ้าคลั่งก็กลับมาสงบเงียบ เหมือนไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้น